เจ้าสาวที่สามีเกือบไม่รัก บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มารียา สงวนลิขสิทธิ์ ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูลและเผยแพร่ต่อสาธารณชนโดยไม่ได้รับอนุญาต บทพิเศษ คนดีที่คู่ควร คงเพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยกระมัง ในเช้าวันหนึ่งจุมพินจึงตื่นขึ้นมา ด้วยอาการเจ็บคอและไอไม่หยุด เตชินีสะดุ้งตื่นรีบคว้าเมียรักเข้ามากอด พอหล่อนครางระหวยในลำคอ กอบกับเนื้อนวลมีไอร้อน ทั้งยังอาเจียนและปวดเมื่อยเนื้อตัวจนแทบลุกจากเตียงไม่ไหว เตชินียกเลิกงานในช่วงเช้า และรีบพาสีภรรยาคนสวยไปโรงพยาบาล ระดับลูกค้า วี วี ไอ พี ที่ออกเงินสร้างตึก เพียงแค่โทรแจ้งก็มีแพทย์และพยาบาลออกมารอต้อนรับ ตั้งแต่ขับรถเข้าไปแล้ว แพทย์วินิจฉัยว่าจุมพินเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ เอ ที่กำลังระบาดอยู่ณขณะนี้ สันนิษฐานว่าหล่อนติดมาจากเหล่าบรรดาลูกศิษย์ตัวน้อย เตชินีให้จุมพินพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลจนกว่าอาการจะหายขาด คนน้องย่นจมูกให้กับความโอเวอร์ของคนพี่ เป็นหวัดแค่นี้ ทำไมต้อง admit ด้วยก็ไม่รู้ ปากเล็กบ่นกระปอดกระแปด คิดถึงโรงเรียนและการสอนลูกศิษย์ พักที่บ้านก็ได้ อยู่ที่นี่ล่ะค่ะ มีพยาบาลคอยดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วพี่ก็โทรไปลางานกับท่านผอ.โรงเรียนเรียบร้อยแล้วด้วย ขอบคุณค่ะพี่ตาล รอยยิ้มที่ส่งมายังคงสดใส ทว่าใบหน้ากลับซีดเซียวด้วยพิษไข้ ไหวไหม อยากกินอะไรหรือเปล่า หิวค่ะ ขอโจ๊กข้นๆใส่หมูสับ ตับและไส้สักถ้วยได้ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ให้คนไปซื้อให้นะ มือเรียวลูบใบหน้าของภรรยา พร้อมจะหลดปากประทับลงยังพวงแก้มนิ่ม ก่อนไล่ลามไปยังริมฝีปาก แต่ก็ได้สัมผัสเพียงเสี้ยว เพราะคนน้องผลักออก เดี๋ยวก็ติดไข้หรอก ไปใส่แมสอนามัยด้วยค่ะ โอเค งั้นพี่ทดไว้ก่อนนะ น้องพินหายดีเมื่อไหร่ พี่ค่อยจัดหนัก เอาให้จมเตียงกันไปเลย พี่ตาล คนบ้า ยายน้องส่งค้อนตีไหล่กว้างแรง ใบหน้าแดงซ่านที่ไม่ได้เกิดจากพิษไข้ จุมพินสะบัดหน้าซ่อนความอาย หล่อนทำทีเป็นล้มตัวลงนอน และซ่อนตนเองในผ้าห่มทันที เตชินีหัวเราะเสียงใสเอ็นดูคนขี้เขิน ถัดมาอีกสองวันอาการจุมพินก็หายเป็นปกติ หล่อนกำลังนั่งรอเตชินีจัดการค่ารักษาพยาบาล พลันได้ยินเสียงสะอื้นไห้ของใครสักคน จุมพินหันหลังไปมอง พบผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูคุ้นตา หล่อนปิดหน้าร้องไห้อย่างลืมอาย ก่อนจะรีบเช็ดน้ำตาแล้วนั่งคุกเข่าขอร้องพนักงานการเงินว่า ขอผัดผ่อนค่ารักษาพยาบาลไปก่อนได้หรือไม่ หล่อนจะรีบหามาให้ แต่ฝ่ายการเงินนั้นส่ายหน้าและเริ่มเสียงดังขึ้น แพร คนคุ้นตาคือแพรนินนี่เอง อดีตเพื่อนร่วมคณะที่ดูเปลี่ยนไปมากจากวันวานซูบเซียวและผิวคล้ำขึ้น นับตั้งแต่ข่าวเลิกรากับเตชิต จุมพินก็ไม่ได้ยินเรื่องราวของแพรนินอีกเลย ไม่ว่าจากปากเพื่อนในคณะหรือเตชิตเอง น้องพิน มีอะไรคะ เตชินีพับใบเสร็จใส่กระเป๋าเสื้อ ก่อนมองไปยังจุดที่ภรรยากำลังจ้องอยู่ ดวงตาคมสวยเบิกกว้างเล็กน้อย แล้วทำทีไม่สนใจ น้องพิน ไปกันเถอะค่ะ นั่นแพรใช่ไหมคะพี่ตาล แพรอาจต้องการความช่วยเหลือนะคะ เหมือนหล่อนถามแต่กลับพูดอยู่คนเดียว คนร่างเล็กสาวเท้าไปยังเคาน์เตอร์คิดเงินที่อยู่ใกล้กัน แพร หรือเปล่า จุมพินยังไม่แน่ใจ เพราะรูปลักษณ์ภายนอกของแพรนินเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมาก หญิงสาวเอ่ยถามอย่างลังเล พอคนที่นั่งคุกเข่าแหงนหน้าขึ้นหล่อนก็ผงะ หยาดน้ำตายังเปื้อนอยู่ที่แก้ม มีอะไรให้พินช่วยไหม จุมพินประคองอดีตเพื่อนร่วมคณะให้ยืนขึ้น แพรนินไม่ตอบ หล่อนยืนกัดปากก้มหน้างุด และเมื่อครู่เผลอสบตากับเตชินี ร่องรอยความไม่พอใจยังฉายชัดเจน เมื่อแพรนินไม่ตอบ จุมพินจึงหันไปถามกับเจ้าหน้าที่แทน จึงทราบว่าลูกชายของแพรนินป่วยเป็นโรคหัวใจ และกำลังเข้ารับการรักษา ทว่าแพรนินค้างค่ารักษาไว้นานแล้ว ทางโรงพยาบาลจึงจะขอย้ายผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลรัฐแทน ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เดี๋ยวดิฉันจ่ายเองค่ะ ทันทีที่จุมพินเอ่ยประโยคนั้น แพรนินก็ชะงักงัน หล่อนเม้มปาก มองคนที่ตนเองเคยว่าร้ายด้วยใจและกายที่สั่นเทา ก่อนจะร้องไห้โฮออกมาอีกครั้ง แพรนินพูดไม่ออก รู้สึกว่าบาปกรรมที่ตนเองก่อกับจุมพิน ได้ย้อนกลับมาลงยังบุตรชาย เพราะหล่อนมีจิตใจมัวมืด คิดร้ายต่อคนดี มันถึงเป็นเวรเป็นกรรมเช่นนี้ นับตั้งแต่ท้องพ่อของลูกก็ไม่สนใจ ทั้งยังทำร้ายทุบตีแพรนินจนเกือบแท้ง ดีที่รอดมาได้ และเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาจนถึงปัจจุบัน และเพราะว่าค่ารักษาโรคหัวใจค่อนข้างสูง เงินที่แพรนินเก็บไว้จึงร่อยหรอลงทุกวัน จนกระทั่งไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าว ด้วยนำมารักษาบุตรชายจนหมด ไม่ต้องร้องไห้นะแพร เดี๋ยวพินจัดการให้ ไม่ต้องกังวลไปนะจ๊ะ คนดีก็ยังเป็นคนดีวันยังค่ำ แพรนินพยักหน้าและกระพุ่มมือไหว้ขอบคุณ จุมพินคว้ามือที่หยาบกร้านแทบไม่ทัน ขอบคุณนะพิน ขอบคุณจริงๆ หล่อนยังคงร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่หยุด ทั้งๆที่แพรทำแบบนั้นกับพินแท้ๆ ทำอะไรเหรอจ๊ะ สีหน้าของจุมพินดูฉงนสงสัย แพรนินขมวดคิ้ว เหลมองไปยังคนตัวสูงที่อยู่ด้านหลัง เมื่อเห็นว่าเตชินีส่ายหน้าเล็กน้อย หล่อนก็เข้าใจได้ทันที ว่าจุมพินไม่ได้รู้เรื่องที่ถูกใส่ร้ายเสียเสียหายหาย เออ เปล่าจ้ะ ขอบคุณพินมากๆนะที่ช่วยแพร บุญคุณครั้งนี้ไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลย เงินก็ไม่ใช่น้อยๆ แพรนินสำนึกในบุญคุณและรู้สึกผิดต่อจุมพินเป็นอย่างมาก ไม่ต้องหรอกแพร แค่ลูกชายแพรได้รับการรักษาต่อไปก็ดีแล้ว เดี๋ยวพินรับดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้เองนะ แพรไม่ต้องกังวลใจไป แพรนินมีสีหน้ากังวล ถึงหล่อนจะไม่มีเงินแต่ก็ไม่อาจรับจากจุมพินได้อีกแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับความหวังดีนั้นมาด้วยใจที่รู้สึกผิด จุมพินยื่นบัตรเครดิตให้เจ้าหน้าที่การเงิน และหลังจากนั้นก็ไปเยี่ยมบุตรชายแพรนินที่ห้องพัก เด็กชายตัวเล็กกว่าวัยมาก อาจจะเพราะมีอาการป่วย จุมพินเห็นแล้วอดสงสารไม่ได้ตามประสาคนรักเด็ก ถ้าขาดเหลืออะไรก็โทรมาบอกพินได้เลยนะแพร ไม่ต้องเกรงใจ จุมพินจับมืออดีตเพื่อนร่วมคณะไว้ แพรนินยังคงเม้มปากแน่น และสะอื้นให้เป็นบางช่วง เตชินีรู้ดีว่ายามนี้แพรนินทรมานทั้งกายและใจเพียงใด หล่อนคงรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต จากการกระทำที่ไร้ความคิดของตนเอง งั้นพินไปก่อนนะ ไว้พรุ่งนี้จะมาเยี่ยมลูกแพรอีกครั้ง จุมพินและเตชินีจากไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงแพรนินที่ยืนปาดน้ำตาป้อยๆ เตชินีได้ภรรยาที่คู่ควรแล้ว ทั้งสวยและใจดี ไม่เคยคิดร้ายต่อใคร ไม่เหมือนกับหล่อนที่ให้ความอิจฉาริษยาครอบงำ จนเผลอกระทำสิ่งที่ร้ายกาจลงไป ได้แต่สำนึกผิดและปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น ทั้งจะขอชดใช้และตอบแทนบุญคุณจุมพิน ด้วยชีวิตทั้งหมดที่มีต่อจากนี้ นั่นคือสิ่งที่แพรนินตั้งปณิธานไว้